ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับการบันทึกวันนี้ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนี้เป็นตอนเจ็บเป็นตอนจบของหนังสือเล่มที่สี่ ตอนจบวันนี้ยังคงไม่อาศัยนิมิต เพราะว่าพูดมาเรื่องดาวดึงส์ เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสำคัญมีอยู่ ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงยืนยัน ว่าสวรรค์มีจริงและก็สวรรค์เป็นที่เปิด คำว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จำกัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้ นั่นหมายถึงฐานะ จะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ดีก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้ จะเป็นข้าบดีหรือพ่อค้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้ รวมความว่าพระภิกษุสมณเณรก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกัน สวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทางไหนไปได้ทางนั้น แต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดี ไม่เปิดเฉพาะคน ก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่านรกเขาจะเปิดรับสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือว่าสัตว์เดรัจฉานที่ต้องตกนรก ก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จำไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบ ว่าความรู้ทุกอย่างในพุทธศาสนาอาตมารู้ไม่ครบ มีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่ค้นพบพบมา และสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธ และก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มี เป็นว่าสวรรค์เปิดตลอดคนก็รับสัตว์เดรัจฉานก็รับ เปรตก็รับ เปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับ อยากกับมารดาของพระสารีบุตรเป็นเปรตอยู่ ไม่ได้โมทนาอานิสงส์ของพระสารีบุตรจากเปรตไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต่อมาก็สัตว์เดรัจฉาน ก็มีโอกาสไปอย่าง อย่างช้างของธรรมาขมานพ ก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตร แต่ช้างเชือกนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดี ไม่สร้างความชั่ว อย่างที่พระราชาให้เหยียบ คนสามสิบสามคนซึ่งทำความดีช้างไม่ยอมเหยียบ นอนเฉยๆในอำเภอบอกว่าช้างกลัวตาคนเพราะตาคนมาก ให้เสื่อลำแพงคลุม ในเมื่อเสื่อลำแพงคลุมใสช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปั๊บจุดไม่ยอมเหยียบ เป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาด รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักควรไม่ควร รู้จักเว้นในสิ่งที่ควรเว้น แต่ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือสุนัข หรือหมา ตอนนี้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก คนบันทึกเขียนไว้ด้วยนะ เขียนจากหัวข้อว่าหมาไปชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหม บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากัน หมานี่ความจริงเขาเรียกกันว่าสุนัข สุนัขแปลว่าเล็บงาม เป็นภาษาบาลีสุนัข ถ้าหมาจริงๆใช้ศัพท์ภาษาสอเสือสระอา ทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมา เธอจะเป็นสุนัขด้วยเปล่าไม่ทราบ ขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อย เล่มนี้เจ็บจบกันเรื่องนี้นะ คอแย่เต็มที เรื่องหมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงส์และหมาที่ดาวดึงส์ตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคน ตายจากคนเป็นหมา ตายจากหมาเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้ง เขาปล่อยอดข้าวมาตั้งแต่เกิด แล้วต่อมาก็ได้เมีย เป็นลูกของอนุเศรษฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหาเศรษฐี ก็เลยสงสัยว่าท่านผู้นี้ไปนิพพานแล้วหรือยัง ถ้าไปนิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าอาตมามาก อาตมาคงสู้หมาไม่ได้ โดยเฉพาะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่พูดที่นะอาตมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราสู้ไม่ได้ <coughs> เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเพิ่งทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์ และมีความยินดีในพระอย่าตี นอกจากมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระแสดงความยินดีในพระอย่าตี เพราะหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์ เราก็ช่วยสงเคราะห์ให้สัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดีถ้าพูดเข้าเรื่องต่อไปพูดมาก เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนชื่อโกตุหริกะ อยู่เมืองเมืองหนึ่ง เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสามเดือนมั้งเดือนสองเดือนตัวนี้ยังคลานไม่ได้ อุ้มมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่ง ในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สองคนตายายก็อดอาหารที่ยังหนุ่มยังสาวนะ สามีก็บอกว่ากับภรรยาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้ว ทิ้งเธอเถอะเธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่ ภรรยามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเถอะ ฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกันเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่ ภรรยาก็เชื่อ เมื่อภรรยาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆภรรยาก็เดินไปข้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อย เวลาก็พลบค่ำลง ในเมื่อโกตุวนิกะเห็นสันภรรยาไปไกล ก็ลูกมาเข้าไว้ในโคนต้นไม้ เอาใบไม้กลบ ในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท แกแถมหักคอลูกตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ถ้าว่า เอาใบไม้กลบนั่นกลบแน่แล้วก็ทิ้งเดินช้าๆอีก ให้ปัญญาเดินไปไกลแสนไกลจึงค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ค่ำมากแล้วไม่รู้ว่าไปไหนจะไปไหนกัน ภรรยาถามว่าลูกไปไหนเธอก็รับตามความเป็นจริง ว่าทิ้งไว้ที่โคนไม้โน้น ภรรยาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มาหาลูกมันก็ค่ำแสนค่ำหาไม่พบ คนที่สุดก็ต่างคนต่างเดินก็ตามกันไป พอโผล่มาถึงเมืองอีกเมืองหนึ่ง อาศัยความหิวโหยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมาก ก็คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหาร สองคนยังเข้าไปในบ้านคลานก็ไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่ เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็แบ่งให้สุนัขกินบ้างข้าวที่สุนัขกินและหมากินตัวนี้สุนัขไม่ใช่หมา เพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงาม เธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้ เธอก็กินข้าวที่มหาเศรษฐีกินก็เป็นข้าวมธุปายาสข้าวชั้นเลิศของคนสมัยนั้น เมื่อท่านเห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนำอาหารมาให้สองคน เมื่อเวลาเขานำอาหารมาให้ภรรยามีความรักสามีมากก็ยังไม่กิน ให้สามีกินก่อน สามีก็แสนดีหม่ำซะจนทั้งไม่เหลือ ภรรยาถามว่าอิ่มหรือยัง สามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ ภรรยาก็ส่งส่วนของตนให้อีก ความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมาก ยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรง ท่านผัวก็แสนเลว ความจริงก็น่าจะคิดถึงเมีย ว่าเมียก็หิวมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันกินคนละจานมันไม่พอก็ขอใหม่ หรือไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกิน เธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไป กินจานส่วนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นนะสิ อึดอัดผลที่สุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้น ก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหารก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคน เราเป็นคนอดอดอยากแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบาย ท่านอนุท่านข้าบดีกินอะไรมันก็กินอย่างนั้น รู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้าน คนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเลวกว่าหมาเราเลวกว่าสุนัข เธอก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารที่ตนกินมันก็ดีไม่เท่าสุนัข กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขถึงเวลานั้นใจไม่ได้ไปทางไหน เลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไป ต่อมาเมื่อเครื่องกำหนด เมื่อครบกำหนดกี่เดือนก็ไม่ทราบหมามันท้องกี่เดือนอาตมาก็จำไม่ได้ ก็ปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวผู้ เป็นสุนัขแสนรู้ตัวนี้ขอเรียกสุนัขหน่อย เป็นสุนัขแสนรู้ เจ้าพ่อตายจากความเป็นคนเกิดเป็นสุนัข ก็รู้ภาษาคนทุกอย่าง เว้นไว้แต่พูดเหมือนคนนะพูดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำอะไรใช้อะไรทำได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะพึงทำเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเวลาออกพรรษา มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ที่ท่านมหาเศรษฐีเขาเรียกมหาเศรษฐีก็แล้วกันข้าวดีนี่ลืมเรื่อย เขามีทรัพย์เป็นสิบสิบโกดเรียกมหาเศรษฐีก็ได้นะมันก็ผิดบาลีไปหน่อย แต่บาลีถ้าเรียกข้าวดีถ้าผาปากมันเผลอ เสียงวันนี้มันค้านกับปากปากไม่พูดตามเสียงเพราะคอไม่ดีมาก เป็นนว่าท่านข้าบดีมีความเคารพในพระเจ้าพระเจ้านี้มากนิมนต์มาฉันภัตตาหารเป็นประจำตลอดจนกว่าจะเข้าพรรษา มาอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้าน ตอนเช้าท่านไปรับพระเจ้าพระเจ้า พอถึงพุ่มไม้ท่านก็ไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์ร้ายที่อยู่ในพุ่มไม้นั้น เจ้าสุนัขตัวนี้ก็จำ พอไปถึงถ้ำที่ท่านพระเจ้าพระเจ้าอยู่ก็เข้าไปกราบนิมนต์ท่านมา บางวันท่านข้าบดี บางวันท่านข้าบดีไปไม่ได้มีธุระก็ใช้เจ้าสุนัขนี้ไปว่าเจ้าจงไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามา เจ้าสุนัขตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่ท่านมหาเศรษฐีเคยตีเคยเคยตวาด ก็ส่งเสียงเห่าฮงเฮงฮงเฮงเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้น พอไปถึง วิหารพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็หมอบก็คลานเข้าไป ส่งเสียงโหยหวนเล็กน้อยเป็นการแสดงนิมนต์ พระปัจเจกพุทธเจ้ารู้ท่าก็ตามมันมา เจ้าสุนัขก็เดินนำหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้า ทำอย่างนี้เป็นปกติ บางครั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริง ถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยว ท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก็เข้าขวางหน้า เมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสบง ตอนนี้ลำบาก ถ้าสบงหลุดท่านก็อยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางผลที่สุดพระเจปเจพระเจ้าต้องตามทางต้องต้องตามไป ก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก ถ้าจะบอกว่าเคารพด้วยก็ได้นะ บาลีไม่ได้บอกว่าเคารพ ความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอบคลานเวลาไปไปถึงพระเจ้าพระเจ้าก็หมอบคลานเหมือนกัน แล้วก็ส่งเสียงนิดหน่อย ลีลาคล้ายจะนิมนต์พระเจ้าพุทธเจ้า แสดงความเคารพ ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพ ในเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไม่ได้นั่งห่าง อยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา ต่อมาถึงเวลาเข้าพรรษาพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านต้องกลับเขาคันธมาศ ท่านก็ลาก้าวบดีอาจจะบอกลาเจ้าสุนัขแสนรู้ด้วยก็ได้ คงจะบอกลา ญาติมาเคยว่างๆก็พูดกับหมาเหมือนกันมันรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าสิ่งใดที่ต้องการพูดไปเจ้าหมาทำได้ทุกอย่าง ตามความสามารถของหมา แสดงว่าฝูงหมาที่เลี้ยงไว้เดินอยู่ในวัดมันก็รู้พอสมควร ก็เป็นอันว่าท่านอาจจะลาเจ้าสุนัขตัวนั้น หลังจากนั้นท่านก็เหาะไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระบาเจพระเจ้าเหาะไปมันคิดถึง คิดถึงพระบาเจพระเจ้าก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงความเคารพแสดงความอาลัย เมื่อพระบาเจพระเจ้ารับตัวไปท่านก็มาเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันที เมื่อขัดตายใจเมื่อขัดใจตายจากความเป็นสุนัข อาศัยที่มีความเคารพความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระเจ้าเจ้ามาหลายเดือน เข้าใจว่าเขาจะนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ เห็นว่าเวลาที่ท่านมหาเศรษฐีไปรับเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปด้วย เวลาที่ท่านมหาเศรษฐีไม่ไปไปไม่ได้ก็ใช้เจ้าเจ้าสุนัขตัวนี้ไปเขาก็ทำทุกอย่าง แสดงว่าเขารักพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็มีความนับเคารพนับถือด้วย จิตนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันที่บ้าน เธอก็ไม่ห่างพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาพระเจพระปัจเจกพุทธเจ้าจากไปเธอก็มีความอาลัย แสดงว่ามีความนึกถึงรักพระปัจเจกพุทธเจ้ามากนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ การที่มีความรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้านักพุทธศาสนาจริงๆเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าสัตว์เจริญกรรมฐานได้หรือ ก็ขอตอบว่าสุนัขตัวนี้น่าเจริญกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ กรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจ และสมาธิเป็นอารมณ์ของใจวิปัสสนาญาณเป็นอารมณ์ของใจ ร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสำคัญ จะนั่งก็ได้นั่งท่าไหนก็ได้ตามชอบใจ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ แต่ว่าข้อสำคัญมีว่าให้จิตใจจับอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เราต้องการ อย่างเจ้าสุนัขตัวนี้จิตใจจับจดจ่ออยู่ในพระปัจเจกพุทธเจ้า จะเห็นว่าแกนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ จะถามว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมจะเรียกว่าพุทธานุสติ ก็ต้องขอตอบว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะ เขาเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธะใช่ไหมปัจเจกพุทธะใช่ไหม ปัจเจกพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่ง ที่แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัท บรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านก็ไปแต่ถ้าไม่เดินไปไปสอน ใครไปหาท่านท่านท่านช่วยถ้ามีความจำเป็นท่านก็ไปหาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่สุนัขนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติ ตามในเรื่องของมัตตกุณลี มัตตตามในเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตร ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างเดียว ไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยใส่บาตร ตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ถ้วน นับเป็นโกดโกด แต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ทันนึกถึงอย่างเดียว มีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย มีกำลังสูงมาก ฉะนั้นเมื่อเธอตายจากความเป็นสุนัขก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามว่าโคศกเทพบุตร โคสกะแปลว่าเกิดก้อง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดัง พูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังไปหกสิบโยชน์ ถ้าพูดเต็มเสียงดังก้องทั่วดาวดึงส์ อันนี้เป็นผลของการส่งเสียง นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระหว่างทางให้แก่พระพุทธเจ้าพระเจพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ส่งเสียงแสดงความเคารพรักอะไรในพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เหาะไป เสียงดังแล้วก็เสียงเพราะ เมื่อบทบุญบารมี จากความเป็นเทวดาก็จุติมาเป็นคน กรรมที่ทิ้งลูกเข้ามาสนอง เข้าไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณี โสเพณีเวลานั้นเขามีตระกูลเขามีศักดิ์ศรี แต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชาย เมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ต้องการไอ้กรรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนำไปทิ้งไว้ในป่าเอาใบไม้กลบ แต่ได้ว่าบุญรักษา เด็กคนนี้โตขึ้นมาจนกระทั่งเดินได้แข็งไม่ได้กินอะไรเลย เดินไปได้ตามปกติ พอมาเป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมาเห็นเขาฝังรกเด็กที่คลอดใหม่ ก็ไปสงสัยว่าเป็นอะไรไปขุดรกได้กินหนึ่งรกเพียงแค่นี้เอง และต่อมาในการต่อมาท่านอนุท่านมหาเศรษฐีก็นำมาเลี้ยง นำมาเลี้ยงท่านมหาเศรษฐี โอ้ขอโทษเมื่อกี้พลาดไปแล้วนะ เมื่อเอ่อ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ปรากฏเขานำไปทิ้งต่อมาท่านมหาเศรษฐีนำมาเลี้ยง ท่านมหาเศรษฐีก็มีลูกคนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ต่อมามีโหรพยากรณ์ว่าคนเกิดวันนี้ จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไป ในเมืองนี้ท่านมหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรหรือยังก็ปรากฏว่ายัง เมื่อทราบว่าหญิงคนนี้คลอดบุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นำมาเลี้ยงหวังให้เป็นมหาเศรษฐี ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุให้เขาทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยขอเล่าละลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้ว เมื่อทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายของมหาเศรษฐีเองตายแทน ต่อมาเขาใช้ไปเพื่อฆ่าเพื่อให้ในในบ้านฆ่า ไปบ้านสวย ก็ไปพักบ้านอนุเศรษฐี หลับ ลูกสาวมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีบ้านนั้นมีอยู่ ทราบว่าชื่อว่าโคศกก็เกิดความรัก ย่องมาดูเห็นห่อผ้าโฆษกคนนี้ปรากฏว่าไม่ได้เรียนหนังสือ เขาเขียนจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออก เธอแก้ห่อผ้ามาดูอ่านหนังสือพบว่าตายจริงคนนี้โง่มาก เขาสั่งให้ข้าอย่านำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ ว่าคนนี้ถึงเมื่อไรให้ต้อนรับทันทีและให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุเศรษฐีเอาเขานั่นแล้วแต่งงานกับเธอ เพื่อจัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเขาก็ทำอย่างนั้น ในที่สุด พ่อซึ่งพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีตายเธอก็ได้เป็นมหาเศรษฐี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนเท้าลัดตอนท้ายลัดมาก ก็เพื่อจะทราบว่าคนเราเกิดมากฎของกรรมทั้งสองรายการย่อมให้ผล ด้วยกรรมที่ทิ้งคนของโคศก ก็ตอกต้องถูกทอดทิ้งเพื่อหวังเขาเพื่อเขาจะหวังฆ่า แต่บังเอิญไม่ตายก็เพราะอาศัยที่ตนเคยทำบุญมา ได้กับการมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าช่วยเหลือท่าน และก็ผลที่เคย สร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์และเป็นธาตุที่ปฏิบัติพระเจดีย์พระของพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เขาฝังพระธาตุในการก่อนต้องอีกเรื่องหนึ่ง อย่างนี้ต้องเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง เป็นผลให้เธอได้เป็นมหาเศรษฐีต่อมาในชาตินี้นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่าง เวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุข เวลาใดผลที่เป็นอกุศลในชาติก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทำใจสบาย ว่าชาตินี้กุศลและอกุศลจะให้ผลก็ตามที เราเกิดมาพบศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ ท่านสอนจากเรารู้จักรักษาศีลเรารักษา ท่านสอนให้เรารู้จักภาวนาเราภาวนาทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างต่ำเราไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ อย่างกลางเราไปพรหมได้สวรรค์นี่ไม่จำกัดนะญาติโยมพุทธบริษัท อาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศเทวดาจริงๆมีหกชั้น อย่างกลางไปพรหมได้อย่างดีที่สุดปณิพานได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย โดยเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี